ตอนนี้เราเดินลงจากฐานปฏิบัติการบ้านนอแลนะครับกำลังจะไปข้างล่าง จุดเอ่อจอดรถข้างล่าง ข้างบนก็จอดได้นะครับ แต่เราเห็นว่าทางชันนิดนึงก็เลย save เครื่องยนต์ไปนิดนึงนะฮะจริงๆก็ขับขึ้นมาจากฝางขึ้นมาฝางขึ้นมาไอ้ ไอ้ดอยอ่างขางนี่ก็สูงแล้ว save เครื่องยนต์ไว้นิดนึง มีร้านอาหาร ตามาตาเตนะครับ อาหาร จีนยูนานนะครับ โอ้โห เสียงดีมากครับ ตัวอยู่ไหนครับ ฮะตัวเมียนี่ขันได้ด้วยเหรอ เฮ้ย ตัวเมียขันได้ด้วย นี่ก็เจอพี่ครับ แฟนพันธุ์แท้แฟนพันธุ์แท้พี่ศิลา แฟนคลับผมเยอะ
แฟนคลับผมเยอะ
อยู่กับพี่ทหารนะครับชายแดนไทยพม่า บุกี้
หมาบนดอย
บุกี้ เออ เออ หมอบหมอบ ต้องหมอบ เออ เนี่ย ไปต่างถิ่นต้องหมอบให้เจ้าถิ่น เออ